ก็เรียบร้อยแล้วเราจะไปกูจีนะครับก็คือเป็นอุโมงค์ที่ใช้ในการรบตอนสงครามเวียดนามนั่นเองนะครับต้องออกไปนอกเมืองสักนิดหน่อยนะครับก็ตอนแรกเนี่ยกะจะจองในอินเทอร์เน็ตนะครับก็ทัวร์อยู่ประมาณสิบแปดดอลลาร์ แต่แล้วนะครับก็ไม่ได้จองก็มาดูที่นี่เอาก็ตกราวๆแค่สี่ดอลลาร์เองนะครับหรือ แปดพัน ดองเอ้ย แปดหมื่น ดองนะครับประมาณ แปดหมื่น ดองซึ่งถือว่าถูกมากสี่ดอลคูณสาม สี่สามตอนร้อยสามสิบบาท ครึ่งวันนะครับ
ในในเริ่มเบลอร์แล้ว
ถนนฟาร์มหมูเหลานะครับก็เต็มไปด้วยทัวร์เยอะมากประมาณแบบเยอะนะครับ
Yeah, introduction this
ฟาร์ม อันนี้ไงฟาร์มหมูหมู ฟาร์มหมูเหลานะครับฟาร์มหมูเหลา ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ตรงบริษัททัวร์แล้วนะครับก็เขาก็พาเรามารวมรวมกันอยู่ตรงนี้แล้วก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย เอ่อหลายคนเลยครับที่จะรอ ขึ้นรถบัสนะครับที่จะไปตรงกูจีนะครับ
Ráng nhẹ rồi vậy.
ความน่าสนใจของอุโมงค์กูจีที่ทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกจนเป็นสถานที่เที่ยวอันดับหนึ่งของเมือง ho chi minh ซึ่งอยู่ห่างออกไปทางตะวันตกเฉียงเหนือราวๆ สี่สิบ กิโลเมตร โดยประวัติศาสตร์ในยุคสงครามเวียดนามเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ชาวเวียดกงอาศัยอุโมงค์กูจีที่มีความยาวถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ลึกลงไปใต้ดินถึง สาม ชั้น ราวๆ แปด เมตร เป็นสมรภูมิรบแบบกองโจร ซึ่งเมืองใต้ดินแห่งนี้มีทั้งโรงพยาบาล ที่เก็บอาวุธ ห้องประชุม โรงครัว และมีทหารเวียดกงประจำการอยู่ที่นี่หลายหมื่นคน สุดท้ายอุโมงค์กูจียังเป็นสถานที่แห่งชัยชนะต่อทหารอเมริกัน จนถึงการรวมชาติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของประเทศ vietnam ในที่สุดครับ
เรานั่งรถมาสองชั่วโมงก็ถึงนะครับอุโมงค์ กูจีนะครับนี่ก็เป็นทางเข้า ที่เราก็ตามเข้าไป
Home's going to T nine, we're going to slowly walk home to there.
การมาอุโมงค์กูจีเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีแต่ชาวตะวันตก เยอะมาก นะครับ ไม่ค่อยเห็นแบบชาวเอเชียมากันเท่าไหร่
เราอาจจะเป็นสองคนเท่านั้นที่มาจากประเทศไทย
ณเวลานี้
ณเวลานี้
เนาะประมาณนั้นก็ถ้าหาว่าทำไม ถ้า feel หนึ่งทางประวัติศาสตร์แล้วว่าทางยุโรปฝั่งคือมันเป็นมันเป็นช่วงสงครามอะสงครามโลกสงครามเวียดนามแน่นอนว่าชาวอเมริกัน อินแน่ๆ
เขาเขาจะ feel อินมาก
นะครับอ่ะฝรั่งเศสก็ต้องอินแน่ๆแล้วก็มันก็เป็นหน้าเรื่องขบขันมากที่สมมุติถ้าเป็นลูกหลานของคนอเมริกันอ่ะเขามาเที่ยวใช่ไหม แล้วก็มาโดนคน vietnam ด่าอย่างเช่นอเมริกันอ้วนลงหลุมไม่ได้อเมริกันแพ้สงครามเขาเขาภูมิใจมากที่เขา
แต่ฉันอาจจะลงหลุมไม่ได้
สามารถชนะ
ฉันเป็นคนอเมริกัน
เขาสามารถจะชนะสงครามชนะประเทศมหาอำนาจได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ถ้าคุณเป็นลูกหลานคุณจะแบบ เอิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่เขาก็จะมาดูไงว่าทำไมคน vietnam ถึงแบบว่าไม่ได้
อืมโอเค
Were about ninety centimeter wide and about one point one meter high. ten kilometers from here, there was a biggest American base. When the soldier fell down right in the middle, two sides, they close inward at the same top, and each side pierced the armpit. That's why he took this one to the hospital, where the surgeon cut off the spine and pulled the leg out. And this one here they call the seesaw.
The same.
Yeah, the seesaw because looks like a seesaw. You can see. When the soldier step down from the right hand side, the left hand
ตรงนี้นะครับเป็นกับดักที่ ชาวเวียดกงนะครับทำไว้นะครับก็มีหลายแบบมีทั้งแบบหมุนได้มีทั้งแบบออกมาจากประตูนะครับแล้วก็ หลังจากเรา เดินอยู่ในรอบๆรอบกูจีเนี่ยจะได้ยินเสียงปืนนะครับเขาจะมีสนามให้เรายิงปืน โอ้ย ตอนนี้เราก็ถึงสนามยิงปืนแล้วนะครับก็
In the Cu Chi,
เสียงดังมาก
outside, they're not allowed outside. Yeah.
คือจินตนาการไม่ออกนะครับว่าตอนช่วงสงครามเนี่ยเป็นระยะระยะเวลาสิบปีเนี่ยคือ มันจะมีเสียงปืนดัง ทั่วบริเวณนี้ไปหมดนะครับมันจะเป็นยังไง แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะลองยิงปืนนะครับสงครามแบบที่เขายิงกันเนี่ยก็คุณก็สามารถยิงได้นะครับประมาณ สองแสนดอลสามไอ้โทษทีห้าสี่สามสองคุณก็สามารถยิงได้ประมาณ สองแสนดองสามโอ้ ได้ยินไหม
Uh, and then some of the bomb breaker, they use like a swimming pool. Yeah. So before we go down to the tunnel, some information.
And they have the light inside. You can see the way to go easily.
ตอนนี้นะครับไกด์เราก็จะให้เราทดลองลงหลุมนะครับ นี่ก็
Did I not give it you back?
ความยาวประมาณแค่ร้อยเมตรนะครับตอนนี้ก็คนลงมาแล้วเดี๋ยวเราก็รอลงบ้าง เตรียมเตรียม
Do we come out here as well? No. You go out? No.
โอเค เราอยู่ข้างในแล้ว
โอเค
ข้างในแล้ว พร้อมไหมครับ
Ready. Okay.
มุดไปโอเค นี่ครับเขาจะเออเพิ่มแสงสว่างให้เราถ่ายรูปได้
Oh, can move.
ตอนนี้หนึ่งโมงแล้วเห็นหน้าในไหม
Yeah, I know.
โอ้ยโอ้ยหนึ่งโมงแล้ว
Keep going.
More life for you.
twenty meter.
Yeah.
I sit here.
Wait.
More life for you. Yeah. I don't have a phone with me.
คืออุโมงค์ที่นี่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกันนะครับ ลึก สาม เมตรนะครับ ลึก แปด เมตรเมตรเอ่อประมาณลึกประมาณ สาม เมตร
Yeah, no.
You okay?
โอเค
Take photo together. Give me the camera photo.
Uh, yeah, we'll see whether.
อุโมงค์ไหมโอ้ขวาขวาขวามือใช่ไหมขึ้นแล้วโอ้
ขึ้นมาเร็ว
โอ้โอ้โอ้
Say hi.
ไฮ
Are you okay?
นี่ร้อยเมตรยังไงไปเราขึ้นก่อน
เราขึ้นก่อนเพราะเรากลัวไม่มีชีวิตรอดกลับไป
ก็
อธิบายหน่อย
ก็คือมันจะพอดีตัวมากนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่จริงเนี่ยเขาขยายไว้บ้างแล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อให้คนไซส์ยุโรปเข้าได้ นี่ขยายแล้วนะไม่รู้นะเมื่อก่อนเนี่ย มันขนาดฟิตกว่านี้อ่ะมันจะเป็นยังไงนึกสภาพดูแล้วกันนะครับ ก็ดูดิเข้าไปประมาณห้าทีเหงื่อแตกเต็มตัวเลยครับ แต่ก็ถือว่ายอมรับความอุตสาหะและความอดทนของชาว vietnam จริงๆนะครับ ที่เขาสาขุดเพื่อสู้รบกับผู้
เรา
รุกราน
เราคิดดูตอนที่เขาอยู่อ่ะ
โอ้โห
แล้วอัดกันอยู่อ่ะ โอเค
หนึ่งหมื่นหกพัน คนใช้ชีวิตอยู่ข้างล่าง
ใช่ อ่ะ
ไปเดินต่อ
อยากถ่ายรูปตรงนี้บ้าง
มาเออ นู่นขวามือ
Okay, we're done, we're done.
And the tunnel now still exists under six villages, but it's not connected anymore. So
ครับเราจะลง
Thì ở đây
เป็นทหารเวียดกงนะครับ
lên xuống có thể xuống chụp hình lưu niệm thôi.
พร้อม
Chứ mình không có tham quan địa đạo.
Bye bye.
Chút nữa mình sẽ lên tham quan địa đạo phía đoạn phía bên trên.
Bye.
Thì đoạn phía bên trên đó được mở rộng ra rồi.
How do you feel that?
วิดีโอนะ
<clears throat> Phía bên dưới có gắn đèn. Bây giờ đoàn ta đi tham quan phía bên dưới hệ thống địa đạo dưới
นี่นะครับแล้ว เราก็จะหา ตัวไปแล้ว แล้วก็หยิบ ตรงนี้นะครับมันจะมีไม้
Bye.
ไม้หยิบอยู่ตรงนี้ครับให้เราถือไว้
chứ không bò giống như trong chiến tranh.
ชูนี้นะ
Bye. Don't come back. One, two, three. Come back.
Rồi ở đây đoàn chúng ta có ai muốn xuống thử cái đó lên xuống để mình chụp hình
Are you okay?
เราก็โอเคสามสองโอเคครับตอนนี้เราก็นั่งอยู่ตรงสาธารณะที่หนึ่งใน
lưu niệm.
ho chi minh เออเพราะ รถบัสนะครับนี่ไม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 ่คือมาส่งเรานะครับแล้วก็มาอยู่ก่อนเวลามาหนึ่งชั่วโมง
อันนี้เราไปแค่ half day นะคะเราซื้อทัวร์แค่
ใช่ half day เพราะว่าถ้าเต็มเต็มวันเนี่ยเขาจะพาไปแวะวัดอีกมันจะมีมันมีวัดพาไปไหว้พระอะไร
half day อ่า
นิดหน่อยหน่อยใกล้ๆกับกูจีอะไรกันแต่ว่าครึ่งวันก็พอแล้วล่ะเราเอาเวลานั้นมาหาที่กิน
อ่าอ่าอะไรอย่างนั้น พอแล้ว
<laughs> ตามสไตล์เราหาที่กินอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างครับพี่นิ้งกับกูจีนะครับกับอุโมงค์แบบที่มันมีความยาวเชื่อมกันแบบโอ้ย
เอ้ยเราเราดูแล้วเราชื่นชมเขานะเพราะว่าหนึ่งด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยแบบอะไรที่ไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีเลยเป็นเรื่องที่แบบว่าแต่ว่าสามารถปกปิดแล้วก็อำพรางตัวได้อยู่แบบนานมากแล้วก็จำนวนคนที่อยู่นั้นคือไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆอ่ะ
อืม อืม เป็นหลักหมื่นนะเป็นหลักหมื่นแล้วก็
แล้วก็
คือ
ความที่เขาอดทนนะเพราะเราลงมาในข้างล่างแล้ว
สิ่งที่เรารู้สึกอย่างอย่างอย่างเราไปพนมเปญกับ vietnam เนี่ยอย่างไรรู้สึกคือ เขาเนี่ยโดนคนลุกลานล่าอาณานิคมเขาต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้ชาติบ้านเมืองแต่เราเนี่ยเป็นเอกราชนะ
ใช่ ถูก เราเรามาถึงช่วงที่เป็นเอกราช
ใช่คือคนอาจจะไม่ได้แบบรู้สึกว่าต้องดิ้นรน
มันมันจะมันจะชื่นชมคนละแบบ
ต้องต้องต้องดิ้นรนเพื่อเพื่อให้ได้เมืองมาเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คนไทยแบบรักเมืองไทยมากๆนะเพราะแบบ
ใช่เพราะว่าเราไม่ต้องดิ้นรนเขาเขารักษาไว้ให้เราอยู่แล้ว
ใช่ ใช่